ภาพหนึ่งนะคุณสิริวัฒน์ที่รุนแรงและสื่อต่างชาติอย่าง ซี เอ็น เอ็น เขาเน้นมากนะคือโบราณสถานที่ถูกน้ำท่วม นะภาพวัดชัยภาพเศียรพระที่อุทยานอยุธยาเนี่ย
จมน้ำ
จมน้ำเนี่ยพอเผยแพร่ออกไปเนี่ยโอ้ฝรั่งเขาอยากจะมาดูพวกนี้
แล้วเขาจะมายังไงใช่ไหมคะแล้วที่นั้นด้วยอืม
พอเขาเห็นอย่างนี้เขาก็ไม่มาเพราะมันอยู่ในทริปของเราใช่ไหม
ครับ
แล้วมันถูกน้ำท่วมเนี่ย
ใช่
ทีนี้จะทำยังไงทีนี้จะจะแก้ยังไงฮะคุณสิริวัฒน์แนะนำหน่อย
เออก็จริงก็ต้องไม่มีทางเลือกก็ต้องรอให้รับ น้ำลดลดไปก่อนก็ต้องบูรณะแล้วก็ซ่อมแซมให้อย่างแข็งแรงฮะก็ต่ออันนั้นก็ต่อไปก็ผมคิดว่ามันจำเป็นไม่มีทางเลือกถ้าน้ำอย่างนี้ผมคิดว่าไอ้ที่ทางมีท่านพูดถึงเนี่ยสื่อเนี่ยสื่อเนี่ย
อืม
สื่อเนี่ย
ที่ เอ่อ
ฟังไว้
พี่ด้วย
สื่อสื่อมีผลกับการท่องเที่ยวโดย
เออทำไม
อืม
เฉพาะการท่องเที่ยวมากก็ละเอียดอ่อนนะครับสื่อช่วยก็ช่วยได้เยอะทีเดียวแหละครับ
อืม เออเออต้องช่วยกันพูดแล้วแล้ว
เออ เออ
เมื่อไหร่จะฟื้น ตอนนี้ดูแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะฟื้นตอนนี้โอเคนะเริ่มดีนะฮะน้ำลดลงเกือบทุกพื้นที่
ก็ว่า
ท่องเที่ยวเนี่ยจะเมื่อไหร่ฟื้น
ผมก็หวังว่าเดือนหน้านี่ครับเดือนหน้าเนี่ยมีโอกาสหรือเปล่าและเดือนหน้ารู้สึกจะเออ
เดือนหน้าคือธันวานี่นะ
ธันวานี่ครับก็ค่อยๆฮะอย่างคือให้กลับมาทันทีเป็นไปไม่ได้เพราะว่าสายการบินที่บินประจำอยู่เนี่ยหลายๆสายก็ยกเลิกไปแล้วนะครับให้เป็นปกติทันทีไม่ได้นักท่องเที่ยวยังความเชื่อมั่นยังไม่มี
อืมอืม
อืม
นะครับเขาคิดว่าเออเมื่อคนนักท่องเที่ยวที่ชอบมาตั้งใจมาจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสเคยจองเมื่อก่อนที่เคยจองไว้แล้วก็อาจจะมามาช่วงเดือนหน้านะครับ
ครับ
ครับ
ก็ยิงระดมโปรโมชั่นได้ไหมให้มา
อืม
Happy New Year Merry Christmas ที่บ้านเราคุณสิริวัฒน์อาจจะไม่ทัน
ก็ก็มีโอกาสบ้างมีทานบ้างส่วนหนึ่งฮะซึ่งบางคนเนี่ยก็พยายามทำแหละผมเข้าใจมันก็ไม่ไม่อย่างที่คิดหรอกแต่ว่าสำคัญที่สุดว่า
อืมอืม
ประเทศที่หนึ่งต้องยกเลิกคำเตือนก่อน
อ่า
เอ่อห้ามก่อนสำคัญที่สุด
ทำยังไง
ทำยังไงนะครับ
รัฐบาลต้องคุยกับรัฐบาลใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าก็ต้องออกแรงหน่อยนึงผมคิดว่าในงานนี้มันก็ต้องออกหน้า
ยกเลิกคำเตือนเนี่ย
หรือ
ถ้าว่า
หรือจำเป็นต้องเดินทางไปโรดโชว์ถึงประเทศที่ ที่เขาเป็นคำเตือนอย่างญี่ปุ่น หรือว่าเป็นประเทศที่เป็นตลาดท่องเที่ยวหลัก ๆ ของเราเลย รัฐบาลส่งตัวแทนไปคุยเลย ไปโรดโชว์ท่องเที่ยวเลย อย่างนั้นจะ จะมีผลไหมครับ?
ก็อาจจะมีผลมีสำคัญแต่ก่อนอื่นก่อนเราต้องทำให้ดีของเราก่อนณปัจจุบันเนี่ยข่าวสารเนี่ยอ
อืม
อืม
อกไปเร็วแล้วก็พูดตรงๆนะมันไม่ใช่บอกว่าเพิ่งรู้วันนี้วันโน้นฮะเขารู้นะครับเพียงแต่ว่าสื่อให้ชัดกว่านี้ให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 ้คนที่เกี่ยวข้องของเขาเนี่ยเข้าใจนะครับยกตัวอย่างนี้เราต้องให้ให้คนเนี่ยสื่อ มีเดียที่เข้ามาที่ต่างประเทศเขาเชิญเข้ามาให้ดูของจริงเราลดลดื
อ ม
น้ำลดลงไปหรือยังนะลดไปแล้วนะครับ
อืม
อืม
แล้วแล้วต่างชาติที่เขาไปห่วงอย่างนี้คือสาธารณสุขหรืออนามัยเหล่านี้เนี่ย
อ๋อ
คือเขาเขารู้มีประสบการณ์ที่มาจากโรคติดต่อนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็คุย
เขากลัวเขากลัวโรคติดต่อ
รัฐมนตรีที่ที่หลายท่านที่ที่ดูแลอยู่เนี่ยนะครับผมก็บอกว่าจะให้เป็นห่วงนะฮะนักท่องเที่ยวก็ถามตลอดเวลาเนี่ย
ครับ
เขาแล้วก็สื่อของเขาเนี่ยพูดถึงเนี่ยโรคระบาดเยอะแยะแล้วน้ำเน่าอะไรเยอะแยะไปหมดอะไรมันก็คุยเรื่องเหล่านี้อยู่แหละ
อืม
อืมคือเราจะไปบอกเขาคือจะใช้รัฐบาลไปคุยหรือว่าใช้องค์กรที่มีพลังในในการท่องเที่ยวบ้านเราไปคุยเนี่ยเขาก็จะถามเรา
นะครับ ครับ
แล้วก็จะขอข้อมูลว่ามันลดหรือเปล่า
ครับ
คุณจะไม่ให้ผมยกเลิกคำเตือนเนี่ยมันลดหรือเปล่าบ้าน
อืม
โรคระบาดเป็นยังไง
คุณใช่ไหม เออโอ้โห
เราโปรโมตจังหวัดอื่นก่อนได้ไหมคะ เช่น อีสาน เหนือ หรือภาคใต้บางส่วน
อืม
อันนี้แทนได้เปล่าคะ?
จริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะแทนแทนได้ส่วนหนึ่งคือนักท่องเที่ยวค่อนข้างรู้จักเมืองประเทศไทยดีเขาอาจจะปัญหาใหม่นอกก็โอเคทำได้ถ้าประเทศนักท่องเที่ยวที่ที่ใหม่เนี่ยมันจะทำยาก
อยู่แล้ว
อืม
เขาว่าภาพออกไปครับนี่คือประเทศไทย
อืม
เขาไม่คิดว่านี่คือกรุงเทพหรือว่าอยุธยาเท่านั้นเองจริงๆแล้วเนี่ยนักท่องสถานที่ท่องเที่ยวที่โดนกระทบถูก อย่าง
ตอนนี้ตอนนี้
แรงเนี่ยก็แค่อยุธยา
ค่ะ
อืม
ที่นักท่องเที่ยวที่ที่จะไปเที่ยวประจำเนี่ยนะอยุธยาและถนนหนทางไปสู่ไปทางเหนืออีสานเหนือสู่ไปทางเหนือเนี่ยที่นี่นี่นี่
อืม
ที่เดือดร้อนที่กระทบ
นี่นี่นี่ที่เดือดร้อนเท่านั้นเองนะครับ
อยุธยาสุโขทัยกรุงเทพอ่ะกรุงเทพด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่กรุงเทพกรุงเทพเนี่ยก็
อืม วัดพระแก้วอ่ะ
ก็ยัง วัดแก้วก่อนนี่ก็นี่ก็ภาพออกไปส่วนช่วงช่วงนี้น้ำขึ้นเนี่ย
วัดพระแก้วมีอยู่ช่วงหนึ่งภาพออกไปเนี่ยซื้อนี่แหละ
ใช่ใช่เออ
ซื้อภาพจ๋อมแจมจ๋อมแจมผมเห็นโอ้โหตายแล้ว ตายตอนนั้นแบบสนามบินดอนเมืองก็ใช่ไหมแล้วสปภก็หนีจากดอนเมือง
อืม
แล้วภาพแล้วก็ตามด้วยภาพวัดพระแก้ววัดพระแก้วเนี่ยน้ำเข้าไปข้างในนะฮะ
อืม
อืม
โอ้โห วัดที่สวยที่สุดนะฮะแทบจะในโลกเนี่ย
ครับ
มีปัญหาสงกรานต์พอไหวไหมคุณสิริวัฒน์สงกรานต์กลับมา
อีกสี่เดือน
ก็น่าจะกลับมาได้นะผมมองอย่างนั้นฮะคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยผมเข้าใจคืออย่างนี้ตอนนี้เนี่ยเดือนหน้าน่าจะมีเข้ามาบ้างนะฮะผมคิดว่าจะหวังได้ถ้า
ค่ะ
สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่หวังทั้งหมดแล้วนะฮะ
อืม
ถ้าหลังจากวันที่ห้าไปเนี่ยธันวาเนี่ยนะ
อืม อืม
ก็อย่างว่านะอย่างน้อยๆสร้างบรรยากาศดีๆ
อืม
นะครับความเชื่อมั่นกลับคืนมาบ้างอะไรเนี่ยนะ
อืม
อืม
ก็ก็น่าจะมีโอกาสถ้าเดือนหน้าเข้าสู่ ภาวะเข้าสู่สามสิบห้าสิบขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าเดือนมกราช่วงนั้นก็อาจจะแถวเอเชียคนภาษาจีนเยอะอะไรเนี่ยนะแล้วก็น่าจะทำให้
ทยอย
อืม
ฟื้น
กลับมา
อืมตรุษจีนตรุษจีน
ขึ้นได้ช่วงช่วงตรุษจีนนะครับ
อืม
แต่ได้
อืม
เออ
ขนาดไหนไม่รู้อันนี้ก็คือการท่องเที่ยวมันละเอียดอ่อนไง
ค่ะ
เขากระทบถูกนิดหน่อยเขาก็อาจจะไม่มากันอ่อนไหวเหลือเกิน
อ่อนไหวเหลือเกิน อืม
เออ
เออ
นะฮะนี่นี่หน่อยหน่อย
ไอ้ตรุษ
ครับ
ครับ
จีนบ้านผมที่เยาวราชก็ไม่ท่วมนะก็มาเที่ยวกันเยาวราชใช่ไหม ก็มาเออ ก็ผมผมพยายามช่วย โอ้เยาวราชคนคึกคักมากนะ
ค่ะ ๆ
อืม
ไปกินก๋วยจงก๋วยจั๊บ เกาลัด
Welcome to Thailand มาเถอะ
ไชน่าทาวน์ไชน่าทาวน์เยาวราชนะฮะ
มาเที่ยวกันแล้วค่ะ
อืม
สูญเสียเม็ดเงินไปเนี่ยพอประเมินได้ไหมฮะคุณสิริวัฒน์
คือคือสูญเสียเม็ดเงินเนี่ยเรียกว่าสูญเสียแล้วก็เสียหายไปว่างั้นเถอะนะจริงๆจริงๆนักท่องเที่ยวนะควรจะมาได้อยู่ตามเป้าควรจะที่ทอการท่องเที่ยวที่วางไว้นะผมปีนี้ค่อนข้างจะดีตั้งแต่เพราะหลายหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดการเมืองที่ผ่านมาแล้วก็เกิดอะไรมามัน
ปีนี้ทำท่าจะดีแล้ว
ดีดูแล้วดี
ปีนี้นิ่งเลย
ยิ่งหลังเลือกตั้งด้วยใช่ไหมโอ้โห
มันจะ ใช่ คือคิดว่าช่วงนั้นเนี่ยมันตั้งแต่ น่าจะขึ้นไปปีที่แล้วจะสิบห้าล้านกว่าใช่ไหมฮะปีนี้ก็น่าจะที่เขาประเมินไว้น่าจะสิบเก้าล้านกว่า
ครับ
จำนวนคนใช่ไหมครับ
ใช่ตะวันก่อนนักต่างประเทศนะฮะ
แต่พอเจอน้ำท่วม
แต่ตอนนี้
เจอน้ำท่วมปั๊บเนี่ยผมคิดว่าเสียหายสัก ล้านขึ้นลงมั้ง
ก็เหลือก็
สิบสี่ ล้าน
ยังไงก็ไม่ต่ำกว่าสิบห้าใช่ไหม
ไม่ไม่ ไม่ต่ำกว่าถึงฮะคือตีคืออย่างนี้ประเมินไว้สิบเก้าล้านกว่าใช่ไหมครับ
ถึงนะ
อาจจะอยู่ที่สิบแปด
เออ
อาจจะอยู่สิบแปดล้านกว่าอะไรเนี่ยนะก็
ล้านคน
อืม
หายไปล้านนะล้านหนึ่งล้านหนึ่งขึ้นลง
ประมาณนั้นเองเหรอเออโอ้เอาละก่อนอื่นยังไงก็ตามแต่จบท้ายด้วยว่าคนไทยกันละกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าคนไทยเราช่วยกันเที่ยวบ้านเราก่อน
เที่ยวเมืองไทย
ครับ
ผมคิดว่าจะไป แถวลอนดอนอะไร
อินทนนท์
เฮ้ยตอนแรกผมคิดเอาไว้ว่าจะไปลอนดอนนะจะไปดูฟุตบอลผมไม่ไปละ
นั่ง นั่งรถไปเหรอครับ
ผมจะเที่ยวที่เมืองไทยคนไทยช่วยกันก่อน
พี่ก็เที่ยวเมืองไทยตลอดแหละ
อืม
นะคนไทยเที่ยวเที่ยวกันก่อนเที่ยวในเมืองไทยก่อนอย่า
อืม
ค่ะ
ไปเมืองนอกตอนนี้นะช่วยกันขอบคุณมากครับคุณ
ค่ะ
ครับ
สิริวัฒน์ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เมืองไทยมีสองสนามบิน <laughs> ยัง
ถูกต้อง
ยังมาได้อยู่
ใช่ใช่
ยังมาได้อยู่
ยังมีสุวรรณภูมิแอร์พอร์ต
ค่ะ ค่ะ ตอน